ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับ brightkungg นะครับตอนน้องไบรท์รักษาสิว day ที่ 7 นะครับ ก็ ไบรท์ก็เครียดอะช่วงนั้นน่ะไม่ได้เครียดหรอกเพลินเผลอไปแก้ไม่ได้นะครับ การแกะสิวห้ามเด็ดขาดเพราะว่าแกะสิวปุ๊บเชื้อหรือว่าแบคทีเรียต่างๆ ที่มันเชื้อโรคของสิวเนี่ย หรือหนองอะไรต่างๆ มันก็จะออกมาทำให้ เวลาเราแกะแล้วมือสัมผัสไปโดนจุดอื่นของใบหน้าทำให้สิวมันเกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้น ฝั่งสังเกตนะครับ ฝั่งนี้มันจะมีแต่รอยนะครับ ถ้าจับดู มันจะมีแต่รอยนะครับ รอยเนี่ยรอยเต็มเลยก็คือเริ่มหายแล้วฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็ยังขึ้นอยู่ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ยาแกะสิวแล้วก็ถ้าสิวขึ้นนะครับ ให้ทำการอยู่เฉยๆนั่นแหละ คือบางคนเห็นสิวแล้วอยากจะบีบออกใช่ไหม การบีบออกบางทีอ่ะคนที่แบบเป็นสิวง่ายอย่างเงี้ย บีบไปบีบมาแม่งเต็มหน้าเลย ก็คือ พยายามนะครับ พยายามถ้าสิวเนี่ยหัวมันออกหรือว่าเลือดหนองมันออกหรือเลือดมันออกเนี่ย ให้ใช้ น้ำเกลือ เช็ดออกนะครับ เช็ดหรือแปะค้างไว้ไบรท์ใช้วิธีนี้เอาน้ำเกลือแปะทาบไว้ เอาสำลีมาแล้วก็แผ่นหนึ่งแปะทาบน้ำเกลือไว้แช่ไว้อะ มันจะแสบๆหน่อยก็คือ มันจะฆ่าเชื้อให้แม่แบคทีเรียออกไป แล้วก็ทำให้เชื้อโรคมันไม่เข้าสู่ชั้นผิวหนังได้ทำให้เกิดการอักเสบนะครับ ก็พยายามที่จะรักษาใบหน้านะครับ แล้วก็พยายามนอนเร็วนะครับแบงค์ทำไม่ได้เลยนอนเร็วก็ เริ่มกันใหม่นะครับ วันนี้จะนอนเร็วขึ้นนะครับ4 ทุ่มจะนอนแล้วก่อน4 ทุ่มก็ยิ่งดีนะครับก็ห้ามเกิน4 ทุ่มนะครับ ตอน4 ทุ่มเนี่ย growth hormone มันจะหลั่งแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบนอนก่อน4 ทุ่มนะครับ ทุกคนต้องสัญญากับตัวเองแล้วก็ พยายามกับตัวเองอะตอนนี้ไบร์ทก็ยังทำไม่ได้ก็ ไม่ได้นะครับ มันจะหายแล้วก็ต้องช่วยกันรักษากันต่อไปนะครับ มันขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เพราะเรานอนดึก ถ้าเราหยุดปัจจัยนี้ได้อัตราการเกิดของสิวก็จะน้อยลง พออัตราการเกิดน้อยลงปุ๊บ เราดูแลหน้าดี มันก็จะสิวขึ้นน้อยลงนะครับ แล้วก็หาวิธีตัวช่วยในการรักษาสิวต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ที่ไบร์ทไม่แนะนำหรือว่าไบร์ทยังไม่รีวิวพวกครีมหรือว่าน้ำอะไรยารักษาสิว เพราะว่าหนึ่งเลยคือยารักษาสิวอ่ะคนส่วนใหญ่รักษาหาย แต่ก็จะมีบางคนที่ อาจจะเป็นเราที่แพ้สารเคมีบางตัวที่อยู่ในยานั้น ซึ่งแต่ละตัวยาก็จะมีแต่ละสารเคมีที่ไม่เหมือนกันไบร์ทก็เลย ยังไม่ confirm ว่าการที่การรักษาแบบนี้ ผิวหน้าเราต้องแข็งแรงก่อนนะครับ ถึงจะใช้ยาพวกนี้ได้ เพราะว่ามันทำให้เกิดการระคายเคือง บางช่วงที่ผิวหน้าเราบางเนี่ยครับ เพราะว่าเป็นสิวง่ายเนี่ยพอไปเจอการระคายเคืองต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้สิวกลับมาปะทุใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพวก beauty blogger นะสังเกตนะครับ เขาจะพยายามหาผลิตภัณฑ์หรือหาสิ่งที่ดูแลให้ผิวหน้าแข็งแรงได้นะครับ ซึ่ง วันต่อๆไปนะครับไบร์ทตอนนี้ไบร์ทก็จะ พยายามกินอาหารเสริม แล้วก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็กินน้ำเยอะๆครับ แล้วก็อาหารเสริมจำเป็นนะครับจำเป็นเพราะอะไร เพราะว่าปกติเรากินอาหารไม่ครบ5หมู่อยู่แล้ว การที่คนเป็นสิวเนี่ยเกิดจากการกินไม่ครบ5หมู่นั่นเองมีส่วนด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามกินให้ครบ5หมู่นะครับ พยายามกินให้ได้นะครับ แล้วก็พยายามกินโปรตีนให้ถึงต่อวันนะครับ ใช่ แล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็คอยเชียร์เป็นกำลังใจให้ไบร์ทว่าไบร์ทจะสิวหายภายใน 2-3 เดือนนี้ไหมนะครับก็ขอบคุณมากๆครับผม